โอเค ผมเนี่ยได้ข่าวมาว่าช่วงนี้เนี่ยบั๊กบ่อยมากๆเลย แต่เดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้เนี่ยที่ผมอัดตอนเนี้ยที่เปิดคลิปอะมันแก้เรียบร้อยหมดละ แต่จริงๆเนี่ยผมอัดคลิปไปแล้วเรียบร้อยแล้วแหละ ก็คือถ้าเกิดใครแบบไม่อยากดูหน้าคลิปก็ไปดูอ่าหลังๆคลิปได้เลยนะครับผมเออนั่นแหละ ซึ่งตัวผมเองจะทำการมาล่าบิ๊กมัมเองนะครับผมต้อง on เซิร์ฟประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงถึงจะเกิดนั่นเองเนาะถือว่านานมากๆนะฮะซึ่งตัวผมเองก็ เจอบั๊กเนี่ยนะครับผมก็คือหนึ่งวิเกิดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าเป็นยังไงเนาะอย่าลืมกดไลค์และ subscribe ไลค์แชร์ด้วย ใครไม่ชอบไม่เป็นไรนะ แต่ขอหอมแก้มหน่อยละกัน เออคือตอนนี้ปัจจุบันที่ผมอัดคลิปนี้อยู่ก็คือวัน อาทิตย์เอ้ยเออวันเสาร์นี่นะครับผมแต่แต่คลิปที่เราเจอบิ๊กมัมเนี่ยจะเป็นวันศุกร์แล้วนะครับ คือคลิปนี้ใช้เวลาอัดสองวันเอาง่ายๆเลยนะครับ อาจจะไม่ต่อเนื่องกันนะ ขออภัยด้วยป่ะใครอยากดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ subscribe ไลค์แชร์ด้วย แล้วก็ let's go
ありったけの夢をかき集め、探し物探しに行くのさ。ワンピース。
ทุกคนครับ ทุกคนเนี่ยกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่ไหมผมขอแนะนำนะครับผมร้านคิตตันช็อปเนี่ยนะครับร้านบริการดีนะครับผมตอบไวแถมส่งของไวมากๆเลยก็ว่าได้นะครับผมนะคนดูมีบริการนะครับผมเติม Robux ไอ ดี pass rate โคตรคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับผมและร้านเขาเนี่ยนะผมรับกดผลปีศาจด้วยเช่นกันนะครับเช่น map Blox Fruits แล้วก็ King Legacy เนี่ยนะครับผมหรือว่าสามารถนะครับผมกด game pass ได้ด้วยเช่นกันนะครับรับกดเพชรนะครับผม map All Star ด้วยเช่นกัน รับกดผล map Last Piece ด้วย หรือว่าบริการฟาร์ม map ต่างๆ ก็มีเช่นกันนะครับผมคนดูก็ใครอยากจะทำการซื้อนะครับผมอย่าลืมนะครับผมไปใช้บริการกันด้วยนะครับคนดู
คือพวกผมเนี่ยนะครับทำการตามล่าเนาะบิ๊กมัมเนี่ยค่อนข้างจะยากมากๆเลย เนี่ยมันจะเกิดอยู่ตรงนี้เลยเว้ยคุณผู้ชม เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องเอ่อ ทำการ save ตรงเกาะนี้ก่อนเนาะ เผื่อที่เราทำการย้ายเซิร์ฟแล้วก็ตามหานั่นเอง โอเค เดี๋ยวผมต้องบล็อกใครสักคนเนี่ยแหละ เออผมอยากออกเซิร์ฟเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมทำการเปลี่ยนเซิร์ฟก่อนละกันนะครับคุณผู้ชม เอาล่ะคุณผู้ชม ผมทำการย้ายเซิร์ฟมาหลายรอบมากๆนะครับ แต่ก็เจอเซิร์ฟเดิมเนาะ โอเค ง่ายๆนะครับ เราต้องรอมันเกิดจริงๆอะบิ๊กมัม แต่ไม่เป็นไรผมอัดคลิปไปแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันไหมคุณผู้ชมว่ามันเป็นไง คุณดูพร้อมยังแค่นั้นแหละ ถ้าใครพร้อมแล้วนะครับผมอยากดูบั๊กนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยแล้วกัน ผมบอกก่อนเลยนะครับ อันนี้เนี่ยมันเป็นบั๊กจริงๆนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยถ้าทำการถามแอดมินเนาะจริงๆแต่ผมคิดว่ามันไม่ใช่เว้ย ผมคิดว่าแบบว่าถ้าเกิดว่ามันเนี่ยเกิดใช่ไหมสี่สี่ถึงห้าชั่วโมงเนี่ย แล้วมันจะเกิดต่อเนื่องเลยจนประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วมันจะหายไปแต่จริงๆไม่มันไม่ใช่นะ มันจะเกิด สี่ถึงห้า ชั่วโมงแค่ตัวเดียวตายคือตายเลยแล้วเราก็ทำการรอถึง สี่ถึงห้า ชั่วโมงเหมือนเดิม เช่นเคย นั่นแหละคือปัญหาดิ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราไปดูเลยละกันว่ามันเกิดหนึ่งวิจริงๆเว้ย ผมไม่ได้โกหกนะ แต่ว่าผมเนี่ยตีไม่ทันนั่นเองนะครับ ซึ่ง มีคนตีไปค่อนข้างเยอะแล้วก็ต้องทำ damage ให้ถึงด้วยใครทำ damage ไม่ถึงไม่ได้นะครับผมบอกไว้ก่อนโอเคใครพร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็ let's go ไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนั่นเองลุย เอาละมาแล้วโอ้โหพี่โอม เรารอนะเรารอบิ๊กมัมเกิดใช่ไหมอ่ะ
ใช่แล้ว
โอเค จะขึ้นเรือไปเหรอ
ใช่ที่ไม่มีเรือนะ
โอเคลุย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 จริงๆฟีนิกซ์เนี่ยบินได้เร็วนะผมบอกก่อนคือตอนเนี้ยเขาปรับเกาะให้มันใกล้กันละนะครับมันก็ขึ้นง่ายแหละมันก็ไปง่ายเอาง่ายๆเลยแต่บอกเลยว่าเจ้าทะเลตียากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็คือแบบโอกาสได้เคียวที่ยากมากใช่ไหมพี่โอม
ใช่แล้ว
ยากจริงๆนะคุณผู้ชม ซึ่งตัวผมเองอยากได้มากๆแต่มันก็ไม่ได้แหละคุณผู้ชมมันยากอะเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเจ้าเลตัวนี้เนี่ยจะได้หรือเปล่าตอนนี้เนี่ยคือเรามารอบิ๊กมัมเกิดนะครับผมก็คือเราต้องรอนะครับบิ๊กมัมจะเกิด สี่ถึงห้า ชั่วโมงใช่ไหมพี่โอม
ใช่แล้ว
ยากมากครับ แล้วก็เหมือนกับเราเนี่ยเซิร์ฟที่แล้วใช่ไหมเราเราเจอ bug นะพี่โอม
บั๊กรัวๆเลยอ่ะ
ก็เกิดประมาณเออเยอะเลยอ่ะคุณผู้ชมมันเป็นบิ๊กมัม bug นั่นเองนะครับก็ถือว่าสุดยอดอยู่เหมือนกันนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าเป็นอัปเดต สองจุดหนึ่งสาม นั่นเองนะครับก็คือผมอัดต่อเมื่อกี้เลยเนาะคือแบบว่าผมอยากให้เอาง่ายคือกูเข้ามาปุ๊บเจ้าเลมเกิดนะ ก็เลยมาอัดเจ้าทะเล คันหน้าไปก่อนละกันใครอยากดูบิ๊กมัมก็ก็ไปดูบิ๊กมัมก่อนได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวทำการตัดไปตอนที่เจ้าทะเลใกล้ตายเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมเอาละพี่โอมมันใกล้ตายแล้วว่ะพี่
ใช่แล้วพี่ก็จะตายเหมือนกัน
ตัวสีดำเรียบร้อยครับผม easy เกินแต่นานนะ บอกก่อนนานนานนานมันไม่เหมือนมันไม่เหมือนเดิมอะคุณผู้ชมครับโอ้กล่องแม่ง
โอ้โหกล่อง
กูไม่อยากจะพูดเลยว่ะแต่บอกก่อนนะมีสิทธิ์นะพี่โอมบอกก่อน
ได้
ไม่เกี่ยวนะครับอ่าได้ผลแรมาถือว่าดีอยู่แต่ว่าเพชรก็เกลือคุณผู้ชมกล่องธรรมดานะครับกล่องกลางกล่องใหญ่นะครับผมมีการลุ้นรับดาบทุกอันนะครับอันนี้ผมบอกก่อนนะมันไม่ได้เกี่ยวว่าได้กล่องแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราได้กล่อง
โอ้เกลือ
mythic หรือว่ากล่องอะไรเงี้ยแรมันก็จะมีโอกาสได้เยอะกว่าแค่นั้นเองนะครับ กล่องกระจอกกระจอกก็มีสิทธิ์ได้นั่นเองเนาะอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับ เอาล่ะปะพี่อมไงก็ไปเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราลุยกับบิ๊กมัมเลยไหมพี่
โอเคได้เลย
โอเค let's go เอาไรเปอร์
ครับ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอเค ก็จะมาสู้กับบิ๊กมัมนะตัวเดียวตัวเดียว เพราะว่า สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะคุณผู้ชม <laughs> ยากมากตอนนี้พี่โอมก็เจอแล้วใช่ปะ
ใช่ใช่ตีอยู่ตีอยู่จะตายละ
ตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่ใช่ตัวนี้เลยใกล้ตายเองนะพี่โอม
ส้มอยู่เลือดส้มเลือดส้ม
อ๋อเราส้มอยู่นะโอเคนี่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 โอเคบิ๊กมัมกันหนู บิ๊กมัมงั้นเหรอขอตีตัวเดียวพอนะคุณผู้ชมเพราะว่า มันหายากมากนะฮะบอกก่อน ไม่ได้แบบง่ายๆนะเว้ย โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาดูด้วยมันบั๊กหรือเปล่าเพราะว่า ก่อนที่ผมเนี่ยจะมาอัดคลิปเนี่ยนะครับไปเจออ่ะเซิร์ฟเซิร์ฟหนึ่งรายการนะมันบั๊กใช่ไหมพี่โอม
ใช่ใช่
มันบั๊กคือแบบว่าตายแล้วเกิดใหม่นะครับแต่ว่าที่มันหายไปเพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมเหมือนเกิดเหมือนกับตัวมันลบอ่ะ เหมือนพวกผมตีนานเกินไปประมาณนี้แล้วมันก็ตัวมันก็ลบไปเลยอ่ะเออ นั่นแหละประมาณนั้นเนาะก็เลยเราไม่ได้นั่นแหละตัวนั้นนะครับ ก็เลยลองมาตัวนี้ดูอันนี้ก็ สุ่มเซิร์ฟเจอใช่ไหมพี่โอม
ใช่ใช่ใช่
น่าจะบั๊กอันนี้ไม่ทราบนะต้องดูก่อนนะครับ โอเค อุ้ยมีคนไม่อะไรอ่ะพี่
ไม่รู้นะ
เจ็บมาก เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นผลบิ๊กมัมดีกว่าถ้าเกิดว่ามันบั๊กอยู่นะ
มันแดงฮะอ้นเริ่มมาตีก่อน
อืมตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่ นี่ไง ตายยังตายยังตายยัง
ยังยังยังใกล้แล้วทีเดียว
นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวเลยอ่ะ นี่ไง แล้ว skill พี่ใช้ได้ยังเฮ้ยจะตายผม
ยังยัง
โอเค ขอหน่อยจึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ นิดเดียวครับตายแล้วใช่ไหมผมไม่ได้
ตายแล้ว ตายแล้ว
พี่ได้ปะ เฮ้ยเกิดเกิด bug bug เกิดดูหนึ่งนาทีคุณผู้ชม
เกิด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 
เกิด
ไอ้เหี้ยเสียงขำโคตรเหี้ยเลย
ตลกตรงไหนวะพึกเอาด่าคุณผู้ชมครับผม มันตลกขนาดนั้นเลยเสียงของเรากลัวพึก มันน่าตลกตรงไหนวะกูถามมึงหน่อยดิอ่ะคุณผู้ชมครับผม
เอา เอาเรา
bug ครับ bug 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 ตัวนี้ bug เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นผลใหม่แล้วกันเนาะ
ลองฟังเสียงตัวเองขำดิ
จริงๆอ่ะเฮ้ยแบบ bug จริงนะคุณผู้ชมไอ้เหี้ยเอ๊ะดีจังวะพี่โอมทำไมมึงจังไรอย่างงี้ โอเคก็เจอ bug อีกแล้วนะคุณผู้ชม มันจะเกิดเรื่อยๆนะครับผม มันจะเกิดเรื่อยๆเลยเว้ยคุณผู้ชมครับอันนี้ผมสบายเลย
มัน มันจะหายตอนมันจะหายตอนลบผลน่ะ
ตอนรีเซิร์ฟอ่าตอนรีเซิร์ฟอะไรเงี้ย
ลบผลลบผลลบผล
ลบผลด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
มันจะหายทุกๆตอนลบผลนะผมไม่รู้ว่ามันลบผลมันจะหายหรือเปล่า
หนึ่งชั่วโมงมั้งประมาณ
ต้องเร็วๆต้องเร็วๆถ้าเกิดว่าไม่มีใครไปสุ่มผลก็ก็ไม่ลบใช่ไหมพี่หรือไง
มันเป็นระบบ auto ลบผล
auto ใช่ไหมอ่า
ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมง
งั้นก็ อันนี้แอดมินเขายังไม่รู้มั้งนะครับคุณผู้ชม <laughs> โอเคนี่ก็คลิปนี้ คลิปนี้เราเจอ bug นะครับจริงๆแล้วผมผมพวกผมเจอ bug กันก่อนหน้านี้แล้วเออแล้วพี่โอมอ่ะเห็นว่าเซิร์ฟนี้มันเกิดใช่ไหม ก็เลยว่าเออลองลองอัดคลิปดูว่ามันจะ bug เหมือนเดิมหรือเปล่านะสรุป bug เหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชม เกิดเหมือนเดิมเดี๋ยวดูว่าผมจะตีกี่ตัวนะครับอันนี้ตัวที่สองละ โอเค ทำ damage ต้องเยอะด้วยนะคุณผู้ชมครับเมื่อกี้ผมไม่ได้ damage มั้งผมเลยไม่ได้ของอะไรเลย
ทำทำเยอะมากเลย
ต้องทำเยอะๆนะครับเพราะว่าเลือดมัน เยอะมากๆนะครับและคือถึงห้าชั่วโมงใช่ไหมสี่ถึงห้าชั่วโมงเกิดหนึ่งตัวนะครับผมย้ำก่อนนะว่าสี่ถึงห้าชั่วโมงเกิดหนึ่งตัวนะครับและได้ประมาณห้า
ใช่ใช่
gem ใช่ไหมพี่โอม
ห้าเจมห้าเจม
ห้า gem นะครับผมก็
ห้าเจมห้าเจม
ถ้าเกิดว่าใครอยากปั๊ม gem เลยคือได้เลยอ่ะชิวๆเลยอ่ะ โอเค ยาวๆไปครับ ผมขออนุญาตตัดไปก่อนแล้วกันเนาะขอ speed แล้วกัน เรียบร้อยคุณผู้ชมครับจริงๆนะผม <laughs> speed คลิปหายนะครับเรียบร้อยแล้ว นะครับมันก็มันมัน bug เอางี้ดีกว่ามันมี bug เอาง่ายพี่โอมใช่ไหม ตอนตอนพี่โอมตีไปกี่ตัว
ใช่ สามตัว
สามตัวนะครับผมก็ต้องตีให้เร็วที่สุดอะเอาง่ายๆเลย เดี๋ยวเขาน่าจะแก้ bug แล้วครับผมถ้าเกิดว่าอัปเดต สองจุด หนึ่งสาม จะแก้ bug แล้วแต่ว่าผมว่าถ้าเกิดผมอัพคลิปนี้ไปก็น่าจะแก้ bug เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับก็มัน bug ได้จริงนะอันนี้ผมบอกก่อนมัน bug จริงๆเราตายได้จริงๆแต่ว่าอันเนี้ยเหมือนกับแบบว่า มีอะไรนะพี่โอมเขารีรีผลใช่ไหม
ใช่มันหายตอนรีรีผล
มันเออมันหายตอนรีหรือหายอะไรสักอย่างเนี่ยคุณผู้ชมมันจะหายไปเว้ยเออมันจะหายไปโดดๆเลยนะครับผมมันก็ นั่นแหละแต่ว่ามันคือบั๊กเองนะครับผมที่ผมบอกไปนะครับผมผมก็ทำการทักถามแอดมินแล้วว่า มันมันตอนแรกอ่ะเราคิดว่าไงเว้ยรอห้าชั่วโมงใช่ไหมโอมมันเกิดปุ๊บ
ใช่ใช่
แล้วก็ภายในหนึ่งชั่วโมงอ่ะเออเขาจะให้เราฟาร์มไปหรือเปล่าเรื่อยๆอย่างนี้หรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะผมก็มันคือบั๊กเว้ยแอดมินบอกผมว่าตีตัวเดียวแล้วแล้วก็รีรอสี่ถึงห้าชั่วโมงจะเกิดหนึ่งตัวแปลว่าที่ผมเจอเนี่ยคือบั๊กเว้ยผมเจอหลายเซิร์ฟมากใช่ไหมโอมไม่ใช่เซิร์ฟเดียวเนาะ
ใช่ใช่
ใช่นะผมก็หลายเซิร์ฟมากๆนะครับอันนี้ผมบอกแอดมินนะก็ประมาณนี้นะครับผมซึ่งตัวผมเองก็ไม่ได้ไม่ได้ทักตัวนะครับผมแค่เห็นมันบั๊กเฉยๆนะครับโอเคครับยังไงตรงนี้ก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวเราไปสุ่มผลกันไหม หืม คุณโอม
โอ้ย เกมหมดแล้วอะเด็ก
<laughs> เจมหมดแล้วเหรอโอเคเดี๋ยวผมทำการสุ่มกันดีกว่าเพราะว่าตอนนี้พี่โอมกำลังทำการเจ็บ
ใช่
gem เจ็บ gem <laughs> เก็บ gem นะครับผมอะไรนะทำผล
กุลาตื่น
เอาเวกอ่าไหนไหนไหนขอดูดิขอดูดิ skill โชว์หน่อย
มันบั๊กอยู่อ่ะ
อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อย <laughs>
เนี่ย
ทำอะไรอะโอมี่ ไอ้ห่าเอ้ยไอ้ดับรอนี่ครับดับรอ ก็ดับรอหาง่ายๆเนาะผมก็ทำคลิปไปละเรียบร้อยเอาล่ะประมาณนี้เนาะพี่โอมเนาะการโชว์การบั๊กนิดหน่อยนะครับผมคลิปนี้ไม่ได้ยาวมากขนาดนั้นนะครับผมแค่บอกว่าเจอบั๊กครับผมประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้ลงไปก็น่าจะแก้เรียบร้อยแล้ววันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะพี่โอมเนาะ
ใช่
เรามาบอกแค่นี้แหละ
พอ
บ๊ายบายครับผม see you ครับคุณผู้ชมครับบ๊ายบายครับง่ายๆเลย